เปรียบญาติมิตรผูกพัน สุขหรือทุกข์อย่างไรนั้น มาช่วยกันดูแล
ไรอุ้ยร้อนร้อนอื้อหือ
พี่จะเป่าให้ก็กลัวท่านอบตจะกินไม่ลง
<coughs> แหม ปลาหมึกเนี่ยรสหวานจังเลยนะ อับดอ
แต่คงสู้น้ำมะพร้าวเผาของพี่ซอแระไม่ได้หรอก
เอาละเอาละเอาละ <coughs> เดี๋ยวขอเรื่องงานหน่อยนะ คือว่า เออฝากพวกเราเดี๋ยวช่วยประชาสัมพันธ์ต่อๆกันหน่อยนะว่า ตอนเนี้ยระบบหลักประกันสุขภาพนะก็ฝากย้ำเรื่องสิทธิประโยชน์ ด้านบริการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคนะ
อืมตอนนี้บ้านเรามีคนงานต่างประเทศมาอยู่บ้านเท่าแก่หลายคน โรคเท้าช้างเอ่ยมาลาเรียเอ่ยมันเริ่มมีให้เห็นแล้วล่ะ
ใช่ เราถึงต้องมาเตือนกันให้รักษาสิทธิ์ไงใช้สิทธิ์กัน เพราะว่าเขาตรวจแล้วก็ดูแลส่งเสริมคนท้องเด็ก การพัฒนาการ ภาวะโภชนาการ ให้ภูมิคุ้มกันโรค ตรวจสุขภาพกลุ่มเสี่ยงแล้วก็ชาวบ้านทั่วไป
วันก่อนก็เห็นออกรถโฆษณาการวางแผนครอบครัว ยาคุมกำเนิด ถุงยางอนามัย
เออ แล้วเดี๋ยวนี้เขายังมีห่วงอนามัยไหม
มีจ้ะ ยาฝังคุมกำเนิดยังมีเลย
พี่ว่าทำหมันถาวรซะก็หมดเรื่อง
คนเรามีความจำเป็นไม่เหมือนกันนี่จ๊ะ เขาก็เลยมีให้เลือกหลายๆอย่าง
ตอนนี้นะยาต้านไวรัสเอดส์ด้วยนะ แต่ว่าให้ใช้สำหรับป้องกันการแพร่เชื้อจากแม่ตั้งท้องไม่ให้ติดไปถึงลูกเท่านั้น
วันก่อนพี่ก็เห็นเจ้าหน้าที่เขาออกมาเยี่ยมบ้าน แล้วก็มาช่วยดูแลคนป่วยถึงบ้านเลยนะ อย่างโต๊ะครูที่นอนเจ็บอยู่บ้าน เขาก็มาแนะนำลูกหลานให้ความรู้เรื่องการเช็ดตัว วัดความดันเจาะเลือด แล้วก็ฉีดยา
ตอนนี้เขามีตรวจสุขภาพช่องปาก เคลือบหลุมร่องฟันให้เด็กกับคนแก่ด้วย
ฉันรู้สึกเสียวๆฟัน สงสัยจะต้องไปขอรับบริการซะแล้ว ไม่งั้นกินปลาหมึกไม่อร่อยแน่เลยอะ
พี่ไปด้วยนะ เพื่อจะเจอพยาบาลสาวๆสวยๆใจดี ไม่ค่อยดูเหมือนอบตบ้านเรามั่ง
อืมจะไปเมื่อไหร่บอกนะ จะรีบพาไปส่งให้ถึงที่เลย
สอบถามข้อมูลหลักประกันสุขภาพโทร
ญาติ
หนึ่งสามสามศูนย์ ทุกวัน
หรือทุกข์อย่างไรนั้น มาช่วยกันดูแล